เหยียดขาสองข้างไปด้านหน้าค่ะขยับขาขึ้นลงขึ้นลงหมุนซ้ายหมุนขวาจากนั้นนะคะขาควางกวาง้วางเท่ากันกับช่วสงสะโพกนะคะเไ,ไปเท้าชี้ขึ้นหาพดานนะคะใครที่หลังงอหลังค่อมหลังโก่งนะคะกล้าเมเนื้อแฮมสติงเราแสดงว่ามันตึงมากนะคะมันเลยโก่งคะ่ะให้หาบอ,บอกมานองนั่งน,นะคะจะได้ทําใหออ้กระดูกกันกลางสันหลังทำงานได้ดีพิมขึ้นนะคะ แล้วก็โกยเหนือขึ้นมาให้สะโพกติดกับพื้นให้ได้มากที่สุดมอเข่าเล็กน้อยได้นะคะแต่ที่สาคัญต้องเกร็งปลายเท้านะหายยืดได้ยืดลำตัวขึ้นหายใจอวขคือหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นชูแขนขึ้นาหายใจเข้พับตัวไปแ้วนะยืดหลังไว้นะไม่โกงหลังนะพับจากแกนกาลางลำตัวนะคะไม่หลังงอไม่โกงหลังในการพับนะมือถึงตรงไปวางตรงนั้นค่ะหายใจเข้ายกดกับขึ้นมาชู เชื่อออกวาดมือไปด้านหลังวางไว้ด้านหลังสะโพกค่ะชันเข่าขึ้นค่ะนะลดสะโพกลองไปหาข้อเท้าแล้วยกสะโพกขึ้นค่ะรี v e r s i b l e นะคะวางลงค่ะเหยียดขาชูมือขึ้นหายใจเข้าเะ่ออกพับตัวไปด้านหน้าพยายามยืด,ดหลังไว้หลังไม่งองนะหายใจเข้ายกมือขึ้นเชื่อออกวางมือไปด้านหลังชันเข่าวางเท้าแล้วยกลำตัวยกสะโพกขึ้นเราจะทําแบบนี้นะคะ หายใจเข้าเหยียดแขนขึ้นให้ยืดหลังไว้นะคะไม่มองอหลังนะหายใจออกพับตัวลงมาพ้าจัดแกนกลางลำตัวนะคะ,ห,ะห,หายใจพับมาเนินหายใจเข้ายกตัวขึ้นยืดแขนขึ้นหายใจออกวางมือด้านหลังหังมือฝ่งมือเข้าครับปลายเท้านะคะแล้วตั้งเข่าเลื่อนสะโพกไปแล้วยกสะโพกขึ้นมีวอเทเบิลค่ะที่ศีรษะด้วยหายใเข้ายกมือขึ้นหายใจออกพับตัวลงจิงเข้ายกตัวยกแขน หายใจออกวางมือชันเขายกสะโพกขึ้นยกให้ลําตัวเส้นขาเป็นเส้นตรงค่ะอีกหนึ่งครั้งนะคะหายใจเข้าหาทีจออกปัชจตบันนัสนะหายใจเข้ายืดแขนขึ้นหายจออกวางมือนังเข่าขึ้นแล้วยกสะโพกขึ้นเป็นเทเบิลไอ้นี่ว่าเทเบิลนะคะจริงสีจะลงได้ทิ้งค่ะค้างไว้ตรงนี้สามรอบลรงหายใจค่ะยกสะโพกขึ้นสูงยกอ,อกขึ้นสูงใครไม่มีปัญหาต้นคอท,ทิ้งไปด้านหลังไเลยจิิง สีชาไปด้านหลังนะ่ใครมีปัญหาต้นขอเกียก์ขที่ตกนะคะวางสะโพกลงเยียดขาออกไปใชเข้ายกแขนขึ้นจะพับตัวลงลงแบบหลังตรงนะไม่โกงหลังช่วยนะค้างไว้จะคู่ค่ะจับตัวไหนก็ได้เท่าที่ไหวนะยืดหลังตรงไว้นะยืดอกไว้ใครถึงมากงอเข่านี้เป็นได้ค่ะใครได้ก็ค,ค่อยพับตัวลงท้าวไวค้ค่ะพยายายืดขาออกพยายามกระชับหน้าขาเปล่ไปลาเท้านะยืดหลังเข่าออกนะเท่าที่ได้นะคะ รับรู้ความรู้สึกของด้านใดคะ,ะไว้ในขั้นที่จะสั่นรอบลมหายใจค่ะไหล่ผ่อนคลายไม่ไม่ยกไหลนน่หาหูงนะให้ค่อยคลายลออกคะ่ะยืดอกขึ้นหายใจอใอกหายช็อกคอนคลายคะ่ะชันขาขวาเข้ามาคะ่ะเอาเท่าที่รู้สึกสบายนะไม่ต้องที่จะโคกมากก็ได้เอารู้สึกว่านั่งได้มั่นคงนะคะเท้าตฟกไว้นะเท้าห่างกับขาหนึ่งฝ่ามือน,นะคะยืดหลังไวค้ค่ะ ใครยืดหลังไม่ได้หาหมอนหาเกาะมาลองนั่งนะคะจะได้กระดูกสันหลังจะได้เป็นเส้นตรงเพิ่มนะหายใจเข้าชูแขนขึ้นเราจะเปิดเข่าไปทางขวาหน่งค่ะจะออกกระจะโน้ไปด้านหน้านะคะไม่ติดเข่านะซับตัวลงมือถือตรงไหนวางไว้ตรงนั้นได้เลยค่ะวางที่พื้นข้างเท้าจะจับที่ขาจับปลายเท้าหายใจเข้ายกขึ้นมาชูแบบโชว์วางมือด้านหลังคล้ายๆกับ r ีเว r d T เบิลนะคะยกสะโพกขึ้นกดฝ่าเท้าซ้ายลง มังสะโพกลงยกตัวขึ้นชูมือขึ้นหายใจเข้าหายใจออกพับตัวลงไปใหม่พยายามยืดอกไว้นะคะหลังจะไม่โก่งมากนะพยายามยืดอกไว้นะไม่ให้หลังบนโค้งมากนะคะพยายามยืดอกไปด้านหน้านะหายใจเข้ายกตัวขึ้นมาชูมือขึ้นหายใจออกแล้วจะลดมือขวาข้างเดียวบ่อนนะและ้วยกสะโพกขึ้นยกเสร็จแล้วกดเท้าซ้ายลงหาพื้นชูมือซ้ายว่าขึ้นเหือศจจากด้านบน่นกดเท้าวขวาแน่นๆนะ เท้าซ้ายกระชับกล้ามเนื้อไหมคะมค่อยๆลดลงมันจะเซเซหน่อยนะหายใจเข้าชูแขนคือหายใจออกพับตัวไปนไหบคะงอาแต่แกนกลางนะไม่โกงหลังพับนะหายใจเข้ายกแขนคือหายใจออกขออีกหนึ่งรอบนะคะยกสะโพกขึ้นลาบเท้าซ้ายกดเท้าซ้ายติดพื้นนะกดท้าขวายยกสะโพกขึ้นอีกลดลงค่ะตัวกลับขึ้นมาชูมือขึ้นหายใจเข้าหายใจออกพับตัวหนุ ที่เขายกกดจับขึ้นมาตรงกลางค่ะหายจะออกมือขวาข้างเดียวไว้ด้านหลังยกสะโพกกดทับซักาวาดมือซ้ายขึ้นด้านบนหายใช้เข่าหายจะออกยกสะโพกนดิดมค่อยลดสะโพกลงเห็นไหมรอบสองมันไม่เออจัดเหมืนนอนรอบแรกนจะจ๊ะหายใช้เข้ายกแขนขึ้นหายยกภาพตัวลงรอบค่ะทีน,นี้เราจะวาดแขนไปทางด้านข้างสองข้างเลยหมุนต้นแขนด้านใน แขนซ้ายวางไว้ด้านหลังเดี่ยวมือขวาอ้อมขาวขวาไปจับข้อมือซ้ายถึงไม่เอ่ยถ้าไม่ถึงก็จับปลายนิ้วนะคะใครไหวจับที่ข้อมือแบบนี้ได้ใครไม่ไหวแตะที่หลังเฉยๆได้ค่ะหายใช่เข้ายกตรงสุดคือหายใจออกค่อยๆโน้มลำตัวไปหาขาเข่าที่ได้นะคะพยายามให้สะโพกสองข้างติดตื้นไว้นะไม่ให้ข้างไหน่ลอยขึ้นมานะคะหายใจเข้าลึกๆเด็กไปท้าบ่อยหายใจออกค่อยๆพักตัวลงอีก ใจจับแรกจับที่แน่นแล้วค่อยๆขยับไปที่ข้อมือนะคะหายใจเข้าค่อยๆเงยหน้าคือหายใจออกคายยกตัวขึ้นมายกตัวขึ้น้า,าขวาจะลอยตามนะแขนเรายัางอยู่ที่เดิมนะคะแขนเราลักขีดเลืองหัวเข่าไว้นะคะขาขวาก็จะลอยนะเบกลายเท้าด้วยนะจ๊ะลายเท้าซ้ายน่ะยืดไปด้านหลังนิดนึงเอ็นไปด้านหลังนิดนึงหายใจเข้ายืดอกหายใจออกเกรงหน้าท้องเกร็งขาซ้ายใช้ไหวยกขาซ้ายลอยขึ้นมาจากพื้นเอาลอยยกที่ไหวนะแต่วัง หัวจิ้มไปด้านหลังนะเอียงไปด้านหลังนิดนึงค่อยวางลงค่ะวางเท้าขวาลงคลายมือออกค่ะย่งอยี่วกับใจไม่เอ่ยมือวางที่พื้นด้านหลังมองขาซ้ายเข้ามาค่ะแล้วเราจะเปิดข่าซ้ายออกไปนะคะข่าขวาชันขึ้นนี้ขึ้นด้านบนเข่าซ้ายวางลงด้านข้างค่ะมือซ้ายวางด้านหลังสะโพกซ้ายค่ะห่างไปประมาณหนึ่งคืบนะวางนักแข้นซ้ายลงค่ะเราจะยกสะโพกขึ้นยันไปด้านหน้ายืดลำตัวด้านหน้าชูมือขวาขึ้น คล้ายๆกับท่าเมื่อกี้แหละแต่ว่าเรามองเข่าเนาะหน้าแกงซ้ายติดพืด้นยืนหน้าขาขวานะคะใ,ใจเข้าลึกใจออกยันสะโพกเพิ่มยันสัส่นๆไหมนะท่าน,นี้นะยังอยู่กับไม่เอ่ยคุณจึงไปไหนนะอยู่ด้วยกันก่อนนะค่อยกลับมาออกแบบท่าวางสะโพกลงค่ะเป็นไงคะสั่นใจไม่เอ่ย เข่าซ้ายวางขาขวาตั้งขึ้นชูมือขวาขึ้นแล้วโน้มตัวไปด้านหน้าวาดแขนขวาไปด้านหลังหมุนต้นแขนเข้าเอาแขนขวาอกเขา่าอ่ะพ่อไปจับกับมือซ้ายค่ะถ,ถ้าจับกับมือขวาไม่ถึงก็แตะหลังไว้ค่ะถ้าจับได้จับให้ยืดถึงข้อมือเลยหายใจเข้ายือดอกเฮียอย่าค,อคอ่อยๆโน้มตัวไปด้านหน้าเอาแล้วค่ะไปใกล้พื้นทที่ไหวนะหายใจเข้าหายใจออกก่อนแปล ้ายเท้าซ้ายแบกออกเหมือนเปิดตาหน,นังสือนะพยายามทิ้มทีาปากลงที่พื้นหาที่เข้าเลยด่าขึ้นหาราจออกค่อยๆคลายออกแบต่าคลายมือออกค่ะเหยียดยขาซ้ายไปทางซ้ายเหยียดขาซ้ายไปทางซ้ายเดี๋ยวขยับนิดนึงว่ามากที่สุดเท่าที่เราไปได้นะจะพวกสองขั้นติดพื้นไว้นะมือซ้ายจับข้อเท้าขวาหายใจเข้ายืดตัขึ้นหานจะจอว่าแขนขาแขนขวาให้หลังค่ะ ใครไหวจับที่ต้นขาซ้ายด้านในค่ะใครไม่ได้แตะเอวซ้ายไว้ได้ค่ะยืดอกขึ้นหายใจเข้าหายใจออกเติมตัวไปทางขวาบ้างบิดตัวบ้างหาศีรษะกลับมาตกกลางค่ะหายใจเข้าค่ะหายใจออกเอียงตัวไปทางซ้ายเอียงลงมาเอียงให้ได้มากที่สุดค่ะใครได้เอาไหล่ซ้ายนะคะไปหาเข่าซ้ายเลยใครไหวาวงางศีรษะไปที่เข่าซ้ายไดวาวางเลยค่ะมือซ้ายจับข้อเท้าไว้นะ เท้าขวาไว้นะกดเท้าขวาไว้เหมือนเป็นตัวยืดให้มือเริจับให้แน่นนะเขาไม่ลงตามมานะตั้งเข่าวขาวขาวไว้นะคะสังเกตความรู้สึกของร่างกายนะว่ารู้สึกตรงไหนนะคะท่านนะรู้สึกยืดที่ลำตัวข้างขวานะคะได้ชูแขนซ้ายขึ้นบน,นจับข้อเท้าใหม่รอบทีนี้รอ ส่งแขนขวาขึ้นอ้อมไปจับปลายเท้าซ้ายค่ะมองขึ้นนะพี่ดาท่านี้สะโพกขวาจะไม่ติดพื้นนะคะเพราะท้อเอียงข้างซ้ายเยอะนะกต่ดูข้างซ้ายไอกระดูกสะโพกข้างขวาจะลอยนิดหนึนะคะตอนนี้ยืดข้างซ้ายนะค่อยคลายออกจากท่าค่ะแทนโมาจับปล่อยมือลดมือลงค่ะมือใช้ออกแรงดึงจับก็เท้าไว้ขาแล้วกดเท้าขวาให้แน่นเกรงเขาแน่นค่ะ แล้วเอามือไห้หลักดึงตัวกบขึ้นมานะคะหายใจเข้าหายใจออกผ่อนคลายะ่ะเอามือประสานกันลองใต้ฝ่าเท้าขวา่ะหายใจเข้ายืดบอกขึ้นหายใจออกยส้นเท้าลอยขึ้นเหยียดเท้าออกไปเข้าที่ไหวนะคะใครได้เหยียดที่ตึงนะขาซ้ายหนังนกำลำตัวนะคะให้ขาตึงอยู่เหยียดไม่ออกให้ลดมือลงมาจับที่ก้อเท้าได้นะคะยืดเท้าออกมาคะ่ะจับก้อเท้าได้จับนอกจับเข่าได้เลยะคะ่ะที่รูปที่เราจับถ็นนะคะ เรายิ่งจับตึงเราจะยิ่งเตยงแขนตยงไหล่นะคะให้ยังผ่อนคลายเพรไหลลงนะไม่ยกไหล่ขึ้นนะให้จับได้จับที่เท้านะคะยืดขาให้ตื้อติดปกวไว,ว้รับรู้ความรู้สึกนะคะรู้สึกยืดสิ่งที่แฮมสติงข้างขวานะคะใจเท้าลึกหายใจออกผ่อนคลายค่ะเอามือซ้ายจับด้านนอกเท้าขวาค่ะให้จับถึงจับเท้านะคะใครจับไม่ถึงจับข้อเท้าได้ส่วนไหนก็ได้ค่ะ ยืดข้วเครื่อนหายใจเข้าหายใจออกปล่อยมือขวาแล้วว่ามือขวาไปด้านหลังไปด้านไปทางขวาด้านหลังค่ะกระชับต้นขาทั้งสองข้างแล้วจับหน้าท้องเดี๋ยวขอขยบนิดนมงหลุดเฟรมใครซ้ตัวไม่ได้วางมือลงที่พื้นได้ค่ะหายใจเข้าลึกหายใจอ่อนคลายรับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะคะรับรู้ลมหายใจเข้าออกค่อยกลับมาจับเท้าไว้ค่ะงมอเข่าระวางเท้าลงค่ะ ยืดขาซ้ายกลับมาปุการัเกลียดขาขยับขยา,ยาคขาค่ะผ่อนคลายสักครู่เดี๋ยวเราจะทําอีกข้างหนึ่งนะคะอย่าพึ่งหนีจะไปไหนนะอยู่กันก่อนนะชันขาซ้ายขึ้นมาชันเข้ามาเท่าที่รู้สึกสบายไม่ต้องชิดมากความกว้างเข้ากับฝ่ามือนะเท้าซ้ายกับต้นขาหันกันหนึ่งขวมือนะคะกดเท้าให้แน่นๆนะคะกราบขาเปิดเท้าปิดปลายเท้ากวา,าขึ้น หายใจเข้าชุมมอขึ้นยืดอกยืดหลังหายใจออกพับตัวไปด้านหน้ามือถึงตรงไหนจับตรงนั้นค่ะวางที่พื้นทางเท้าก็ได้หรือจะวางที่ขาก็ได้นะคะหายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นหายใจออกยอดมือไปด้านหลังสะโพกวางลงไปค่ะแล้วยกสะโพกขึปป้นเรายกแล้วเราจะกดเท้าขวาลงเหมือน리เวิเสบ이นะคะวางลงค่ะชูม,มือืึ้นหายใจเข้าหายใจออกพับตัวไปด้านหน้าหม่พับจากแกนกาลางตัวนะไม่โกงหลังพับนะหายใจเข้ากลับมาชุนขคือ ขาที่ออกเราจะวางมือซ้ายข้างหลังสะโพกค่ะแล้ยวยกสะโพกกดเท้าขวาลงปั๊บอ้อมไปด้านหลังละระวังลน้มแบบเลยนะแล้วลดสะโพกลงค่ะกลับมาย,ยกแขนขึ้นหายใจเข้าหายใจพับตัวไปด้านหน้าหายใจเข้าชัว่วเดียวหายใจออกสองมือวางด้านหลังยกสะโพกขึ้นกดไปเท้าขวาลงติดลึกทิ้งศีรษะลงแน่ทิ้งทิ้งเมื่อได้กดท้ายที่ออกค่ะกดสะโพกลงชูงแขนขึ้น ชอ,อพตปุไปด้านหน้าครับจะกแกนกลางตัวนะหายใจเข้ายกกลับขึ้นมาชมแขนขึ้นหายใจออกมือซ้ายวางด้านหลังขั้นเดียวค่ะยกสะโพกขึ้นแล้ววาดแขนขวาขึ้นเหลือศีรษะกดเท้าขวาลงค่ะุ๋ยดีๆนะเดี๋ยวล้มนะลดสะโพกลงชูขึ้นหายใจเข้าชอ,อพตัวไปด้านหน้า ลดลำตัวลงมาเพื่มหลบรองได้สองข้างติดพื้นค่ะมากแขนไปด้านหลังค่ะเอามือจับกันค่ะเอามือจับจับข้อมือเลยหายใจเข้าหายใจอกอกพนะับลงตัวลงดึงหน้าผากขาหน้าแก้มเลยค่ะเตะปลายเท้าซ้ายด้วยนะคะตัดปลายเท้าขวานะพยายามพับลงตัวลงให้หน้าผากติดมะเขาได้ติดเลยติดไม่ได้ไม่เป็นบรหายใจเข้าหายใจออกหยาหายใจเข้าเลยน้าขึ้ ให้ะออกยกตัวขึ้นมาพอเรายกตัวขึ้นมาขาซ้ายก็จะถูกดึงลอยขึ้นมาด้วยเนะนาะอาจจะเข้าเลือดน้าเจากเกรงน้นาท้องเกรงต้นขาขวาแล้วยกขาขวาขึ้นเท่าที่ไหวนะไม่ต้องสูงนะไปเท้าด้วยนะวค่อยๆวางลางฟังขาซ้ายลงคลายมือออกค่ะขาซ้ายยังคงชันไว้นะพับขา,ขาขวาเข้ามาวางขาขวาลงมือขวาวางที่พื้นด้านหลังสะโพกขวาค่ะ เราจะยกสะโพกขึ้นนะกดเท้าซ้ายลงกดน้าแข้งขวายกสะโพกขึ้นชูมือซ้ายขึ้นบนโบนหายใจเข้าหายใจออกดันสะโพกไปด้านหน้าหายใจเข้าหายใจออกอย่ากดน้่แข้งขวาติดพื้นนะกดน้าแข้งขวาไปด้านหน้าเยอะๆหัวเข่าขวาติดพื้นนั่งลงค่ะชูมือซ้ายขึ้นค่ะหายใจออกโน้มตัวไปด้านหน้าวาดแขนซ้ายไปทางซ้ายเอาแขนอกขาหัวเข่าซ้ายไว้ค่ะแล้วอ้อม มือขวาไปจับกันไว้ค่ะใครจับได้จับที่ข้อมือเลยใครไม่ได้ก็แตะไว้ที่เอวได้ค่ะให้ถึงข้อมือจะยิ่งดีนะเอามือไหนจับข้อมือก็ได้ค่ะหายใจเข้าหายใจออกค,อคอ่อยๆโน้มศีรษะลงหาพื้นดึงนะคะหาพื้นให้ได้มากที่สุดเท่าที่ไหวนะ,ะพวกซ้ายลอยไม่เป็นไรนะคะพยายังกดให้ติดพื้นให้มากที่สุดห,หออดหายใจเข้าลึกห,ห,หายใจออกผ่อนคลายหายใจเข้าค่อยเงยหน้าขึ้นหายใจออกคลายมือค่ะ ไล่ออกจากท่าน,นะคะเอียดกลางขาซ้ายเอียดกลางขาขวา,าไปค่ะมือขวาจับข้อเท้าซ้ายยืดอกยืดหลังขึ้นหายใจเข้าเอาเมือซ้ายบ้อจับที่หน้าขาขวาแลา้วพับลำตัวไปค่ะไปเท้าขวาค่ะปล่อยมือซ้ายแล้วชูมือซ้ายขึ้นหายใจเข้าหาจออกวาเหนือศีรษะใครจับไล่ทับขวาได้จับค่ะจับได้แล้วเราก็สุดดึง นไหขี้โกงซ้ายขึ้นหาไปด่าด่าขึ้นมองขึ้นหาไปดานะคะใครไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะเอาเท้าที่ไหวนะจับไม่ถึงต่อยมือได้ใครไม่อยากที่แตกเจ็บไหลเอามือไ่หลังไว้ได้นะนใช้ไ่หลังไว้นะคะคำตามความสามารถของร่างกายไม่ต้องฝืนร่างกายนะคะใครไหวค่อยอ้อมมาจับเนาะบิดลำตัวมองขึ้นหาพปดานเปิดไหลซ้ายนะเอามือขวาเราจับไวค้ค่ะ แล้วค่อยๆคลายมือออกแล้วค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาช้าๆค่ะหายใจเข้าห5าช็อตผ่อนใจค่ะเอาเมือประสานกันลอ็อกล็อกใเท้าซ้ายก็ขยี้ตบขึ้นหายใจเข้าหายใจออกยกเท้าซ้ายขึ้นมาจาับื้นนะคะเหยียดไปเท่าที่ไหวนะพยายาไม่หมอบเข่าตึงนะเอาเท่าที่ไหวไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะถ้าเขา่างน้อยกน้อยนะคะสำหรับคนที่ตัวสูงมากๆนะคะเกลีปลายเท้าขวาไปด้วยนะใครยืดไม่ได้จับให้ต่ำลงจับก็เท้าก็ได้ยืดได้ง่ายเหยียด หัวเข่าได้ง่ายนะคะหัวเข่าไปหัวไหล่ไม่ยกนะจ๊ะใครจับที่เท้าได้จับค่ะนั่งชับต้นขาสองข้า,างรับรู้ความรู้สึกยืดที่ด้านหลังขาซ้ายนะคะเส้นแฮมสติงซ้ายได้ทํางานนะคะเอามือขวาจับด้านนอกข้อเท้าซ้ายค่ะส่วนไหนก็ได้นะเท้าและแข้งเข่าได้หมดเลยนะเปิดแขนซ้ายมองข้างหัวไหล่ซ้ายเลยค่ะ๋ยวจะขอขยับนิดนึงรู้สึกตึงมากสิครับยืดกบไว้ค่ะยดตัวมองข้างหัวไหล่ซ้ายไปคะ่ะ หายใจเข้าลึายใจคนคลายค่อยๆคลายนะคะกลับมาด้านหน้าค่ะงอเข่าค่ะเหยียดขาสองข้างออกไปแล้วก็ค่อยๆขยับตัวลงนอนหงายชันเข่าลงก่อนค่ะส่งแขนไปด้านหน้ายึดตกยึดหลังไว้ค่ะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆเอ A, your your ิลงตัวไปด้านหลังนะช้าๆนะคะขาไว้ต้องที่ไว้เลยค่ะค่อยๆนอนลงเหยียดขาออกไปค่ะ ได้แล้วได้แล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะฝึกกล้ามเนื้อการาดอีกชักท่าหนึ่งเนาะชูแขนขึ้นเหนือศีรษะค่ะยืดแขนยืดขาหายใจเข้าหายใจออกยกขาขวาขึ้นครับเราจะเอื้อมมือหาเท้าไม่ต้องยกสูงนะแบบนี้นะเพื่อาวางลงหายใจเข้าสลับค่ะย,ยกขาซ้ายเรปเท้าซ้ายค่ะแล้วยกลงตัวแล้วไปเท้าซ้ายค่ะหายใจเข้ากลับมาค่ะหายใจออกยกขวา หาจะเข้า <toys> ่ะหายออกกซ้าย่าจะเข้า่ะหายใออกขวาหายออกซ้ายสามอันนะตะกรอบเนาะ่าจะเข้าหาจออกยกขวาหาจใเข้าวะหายใจออกซ้ายหาใเข้า่ะตันสุดท้ายนะคะหาจะเข้ายกขวาหายใขวา จะออกขวกดข่าช <t od il |ms|> <ial organization> ิดปกยกกลิ้งซ้ายเล้ยงขาค่ะงแขนเอาไปด้านข้างนะคะเราจะทิ้งเข่าไปด้านซ้ายด้านขวาวางมือเป็นแคนซัคก็ได้สำหรับใครพื้นที่น้อยแบบเดียวนะหารใจเข้าโยกลงไปหายใจเข้าทิ้งเข่าไปทางขวาบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายค่ะหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นาจอกทิ้งเข่าไปทางขวาบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาค่ะหายใจเข้าจกเราประารค่ะล้มเข่าไปทางขวา หน้าไปทางซ้ายหาชี้ข้อรับมาตรงกลางหาฉกน้องเข่าไปทางซ้ายหานิ้วเท้ไปทางขวาค่ะนะจิข้ามรับมาตรงกลางค่ะกอดข้าที่ตกมอกค่ะทีนี้ยกศีรษะขึ้นหาหัวเข่าค่ะตึงซ้ายตึงขวาหปวดกระดูกสต่หลังกันนิดนึงนะจิข้าวหาฉกค่อยๆแยกเข่าค่ะยืดแขนยืดขาขึ้นด้านบนค่ะหมุนข้อมือหมุนข้อเท้าค่ะ สุดาแล้วนะค่อยลดแขนลงมาวางข้างลำตัวค่ะการข้างลำตัวสี่ข้างจะการขาออกเท่ากัน,นแบบเลยท่ายอดเิีท่าศกค่ะไม่เอาสีสันดาห์ไดกว่าอยากแขนงไม่อยากขาก่อนได้หรือจะนอนนิ่งๆเพื่อทำสมาธิแล้วค่อยๆหลับตาลงกดหัวไหล่หนักหนึ่นะไม่ยกไหลขึ้นนะหายใจเข้าหายใจออกเลื่อนๆยาวๆให้รู้สึกอนคลา,าย ท่าศบกเท่าที่รู้สึกสบายนะคะท่าชอสท่าศกแล้วยอดมีดที่เรียนทุกคนอยากจะเข้าท่านี้ทความรับรู้กับเข้าสู่ภายในร่างกายนะคะสัมผัความรู้สึกทั่วร่างกายว่าเราฝึกเสร็จแล้วเรารู้สึกยังไงตรงไหนยืดตรงไหนเจ็บไหมความรู้สึกหลัฝึกเป็นยังไงรู้สึกดีว่างตอนฝึกเริ่มฝึกไหมหรือย,อยังไงค่อยๆสำรวจนะคะคุยกับร่างกายตัวเองก่อนเนาะ ค่อยๆลืมตาทำให้าตาทิถีแข่งตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ <ๆ S 1> เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโยคะท่าการะชับแันกลางตัวโดยไม่ใช้โดยไม่ใช้ท่าแขลงเลยนะคะลองฝึกกันดูนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ,คะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้านล่างได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เจอด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย